นี่แหละ
ผักคะน้า
ผักคะน้า
อืม
น้าไผ
<laughs> หน้าข่อย <laughs> ผักคะน้า
อันนี้แม่หยอดปุ๋ยหรือหยอดหยังนี่
หยอดในผักชียังวะ
เอ้า ในผักชีปลูกกับผักคะน้าได้เหรอ
เออ ให้บอกแม่ก็ปลูกให้มาปลูกน้ำผักบัวทีนี้ บ้านก็เก็บได้ผักบัวพร้อมเก็บผักชีโอ้ผักชีพร้อม พื้นที่เฮามันน้อยเฮ็ดจำกัด สวนผสมผสาน
ส่วนผสมผสานมันดีหม้องไหน
อืมดีหม้องพื้นที่ไปพื้นที่บ่หลายก็ได้เงิน
ได้เงินหลายหม้องหลายแนวเหรอ
อืม ได้เงินหลายแนวตั่ว เออพื้นที่แม่นี่น้อยเอาเจาะนี่แม่เก็บวันเสาร์แม่ได้สี่ห้าร้อยพู้นเดะลูก
ทุกเสาร์เหรอ
แม่น
อืม
พื้นที่บ่หลายเดะแม่เก็บผักชีแหน่ผักกาดแหน่ผักบัวแหน่ผักกะเพราแหน่ผักอีตู่แม่แหน่ได้ละห้าร้อย ให้ว่าเราเฮ็ดอย่างเดียว พอได้ใช้ พอได้ซื้อกับข้าว คันบ่มีสวนตายอาญะโลด